VIMB จับมือ Harvey Law Group เปิดตัวโปรแกรมการลงทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งสัญชาติพร้อมมุ่งสู่การลดคาร์บอนเป็นศูนย์ เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือกันครั้งสำคัญค่ะ ในการที่จะเปิดโอกาสให้นักลงทุนได้ลงทุนในประเทศวานูอาตู โดยล่าสุด Harvey Law Group และวานูอาตู Investment Marketing Bureau เปิดตัวโปรแกรมการลงทุน Capital Investment Immigration Plan ภายใต้โครงการวานูอาตู Citizenship by Investment เพื่อสนับสนุนความยั่งยืนของประเทศ โดยมีเป้าหมายในการลดคาร์บอนให้เป็นศูนย์ในปี 2030 โดยมุ่งที่จะใช้พลังงานทดแทน 100%ในการผลิตไฟฟ้ากันค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้จะเป็นช่องทางให้นักลงทุนต่างชาติที่จะได้รับสัญชาติวานูอาตู โดยการลงทุนในระบบเศรษฐกิจเริ่มต้นที่ 138,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับครอบครัวได้สูงสุด 4 คนต่อ 1 ใบสมัครสำหรับวานูอาตูเป็นประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิก เดินทางเพียง 3 ชั่วโมงจากประเทศออสเตรเลียค่ะ ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดแห่งหนึ่งของโลกสำหรับผู้ที่ลงทุนในโครงการนอกจากจะได้รับสัญชาติและหนังสือเดินทางของวานูอาตูแล้ว ยังรวมถึงการมีภูมิลำเนาในประเทศที่เกือบจะปลอดภาษี ยังสามารถเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องขอวีซ่าได้มากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก ซึ่งความร่วมมือกันในครั้งนี้ค่ะจะส่งผลดีต่อประเทศพลเมืองวานูอาตูและโลกค่ะ โดยโครงการการลงทุนเพื่อการได้มาซึ่งสัญชาตินี้ จะเป็นการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมอีกด้วยค่ะ
So the Vanuatu Citizenship by Investment Program is a program offered by the Republic of Vanuatu, which is an archipelago of 83 islands in the South Pacific, located between Australia and New Zealand, to give direct access to foreigners to the Vanuatu citizenship, making you, like anybody born in Vanuatu from Nui Vanuatu parents, a citizen of Vanuatu.
ตัวโปรแกรมของวานูอาตูเนี่ยนะคะเนื่องด้วยประเทศวานูอาตูเนี่ยค่ะไปประกอบไปด้วยหมู่เกาะประมาณ 83 หมู่เกาะนะคะ ตัวโปรแกรมตัวนี้ค่ะก็เสนอให้นักลงทุนนะคะสามารถมีสัญชาติวานูอาตูที่เรียกว่านุยวานูอาตูค่ะ
So the program until today was consisting into making a donation to the governments, meaning it was a one-time payment and you couldn't get this money back. Now, with the initiative that we brought today with the VIMB, there is an option to invest in an investment fund called the Coconut Oil Fund that will make you a shareholder in the company and give you the right to receive dividends from the investment that will be made through these investment funds and get your money back after the retention period of 5 years.
ค่ะก่อนหน้านี้ตัวโปรแกรมการลงทุนในวานูอาตูนะคะก็จะเป็นการบริจาคให้กับรัฐบาลเพื่อเอาผลิตตัวสาธารณูปโภคของประเทศนะคะแต่ว่าวันนี้ที่เราเปิดตัวกันนะคะเป็นโปรแกรมการลงทุนในตัวฟันที่เป็นการผลิตน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศนะคะผู้ลงทุนเนี่ยสามารถ ได้เงินปันผลคืนจากการลงทุนตัวนี้นะคะ โดยมีเงื่อนไขที่ว่าต้องถือการลงทุนตัวนี้ไว้เป็นระยะเวลาขั้นต่ำ5 ปีค่ะ
Cost of the citizenship, including the investments, the government fees, and processing fees, is about $138,000 US dollars, up to a family of 4 members. Because the program allows you to include your spouse, your children, and also your parents and parents-in-law. If you want to add more than 4 persons, there is a fee of $25,000 more per applicant. The money, the proceeds that will be raised will not only be used for the coconut oil. It will be used for different purposes. So the company, the VIMB and the CNO funds, intend to raise about, I think it's about $100 million that will be used for the coconut productions, but also a very different series of alternatives and initiatives for carbon-free solutions and sustainable investments.
ตั้ง ไว้ประมาณ 100 ล้านนะคะ โดยที่ไม่ใช่แค่ลงทุนในการปลูกสวนมะพร้าวเท่านั้น แต่ก็จะกระจายไปในจุดอื่นๆของประเทศด้วยเช่นกัน แล้วก็ที่คุณบาสเซนแกอธิบายขั้นต้นนะคะว่าตัวผู้ลงทุนเองเนี่ยต้องลงทุน 138,000 US ดอลลาร์ ซึ่งรวม ผู้ลงทุนและครอบครัวรวมทั้งหมด 4 ท่านด้วยกัน และหากจะต้องการเพิ่มบุคคลที่ 5 6 7 เนี่ยค่ะ ก็เพิ่มคนละ 25,000 US ดอลลาร์ค่ะ
Correct. Vanuatu has a very generous tax system. It doesn't levy tax on individuals and corporations that do business that is not located in Vanuatu. The only tax that they raise is about there's a local VAT and some stamp duties.
ค่ะวานูอาตูก็เป็นประเทศที่เป็นปลอดภาษีเป็นสวรรค์ของเรื่องของภาษีเลยนะคะ ก็วานูอาตูเนี่ยจะไม่เก็บภาษีสำหรับบุคคลรายได้ของบุคคลที่เกิดขึ้นนอกประเทศ หรือว่ารายได้ของนิติบุคคลที่เกิดขึ้นนอกประเทศนะคะ
The potential prospects interested into these new programs can contact us in Bangkok. Harvey Law Group has been having an office in Bangkok for the last 10 years. We are located at Empire Tower on Sathorn on the 29th floor. You can check our website and find our phone number at www.harveylawcorporation.com.
นักลงทุนสามารถติดต่อกับบริษัท Harvey Law Group ได้เลยนะคะ เราเปิดมา 10 ปีละที่ออฟฟิศของเราที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ อยู่ที่อาคาร Empire Tower ค่ะ หรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราเลยก็ได้นะคะ www.harveylawcorporation.com ค่ะ